สวัสดีค่ะ เอ่อ คลิปนี้นะคะเราจะมาอธิบายกันในส่วนของหน้าหลักที่จำเป็นนะคะ คือหน้าใน myProfile อันนี้เราเปิดเข้ามาแล้วนะคะ หน้า myProfile เนี่ยเป็นหน้าที่เป็นหน้าของเหมือน อย่างที่รู้จักก็คือหน้าประจำตัวของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ เรามาดูอันแรกกันนะ user username คือชื่อ user ของแต่ละคนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเห็นไหมมันจะมีเลขมีตัวอักษรคือมันจะจำยาก อันนี้ต่อไปนะคะก็คือ password password เนี่ย เอ่อ จะเป็นการ reset password มากกว่า เขาจะไม่ขึ้น password ให้ ต่อไปก็คือ email address ของเรา ต่อไปก็คือ เอ่อ asking test on data อ่าฮะ ก็คือวันวันที่ที่เราได้ทำการสมัครนะคะ ต่อไป two factor ก็คือเอ่อเป็นตัวยืนยันตัวตน เป็นการยืนยันตัวตนนะคะ เดี๋ยวมาสอนทีหลัง ส่วน H I P connect ก็คือ ไอ พี เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ ส่วน last login ก็คือเราล็อกอินล่าสุดเมื่อไหร่ ส่วน login Affiliate อันนี้เอ่อก็คือไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ส่วน wallet address ก็คือกระเป๋าที่เราไว้สำหรับถอนบิทคอยน์ของเราออกไปนะคะ อย่างเช่นบล็อกเชนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ ส่วนคลิปนี้ก็มาบอกกันแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเอ่อมันมันมันหลักๆเนาะก็เอาแบบง่ายๆ ส่วนส่วนในเรื่องการ to ยืนยันตัวตน two factor กับ wallet address เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาอธิบายเป็นแยกเป็นคลิปๆไปนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาสอนกันเป็นคลิปๆไปเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะก็ขอจบการอธิบายเพียงแค่นี้เนาะ เดี๋ยวเหมือนทุกครั้งค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้น ไลน์ และเบอร์โทรของเจ้าหน้าที่ hashbx ไว้นะคะ มีอะไรติดต่อได้ทางนั้นนะคะ อยากสอบถามอะไรเจ้าหน้าที่พร้อมยินดีเสมอค่ะ อ่ะ อันนี้ก็ได้ติดต่อมาบ้างแล้วในบางส่วน วันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ จะได้มีอะไรอัปเดตกันนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ